คุมตัวมือปืนได้นะครับก็คือนายธนกฤษจำปีเรืองอายุ 35 ปี พร้อมปืนที่ก่อเหตุครับ CZ ขนาด 9 มม. ฮะ เบื้องต้นนะครับทางด้านของนายธนกฤษเนี่ยบอกว่า ช่วงเวลาก่อนร้านปิดนะครับก็เข้าไปเที่ยวในสถานบันเทิงแล้วมีเรื่องทะเลาะวิวาทกับคนในร้านอนนท์ร่มโพชีหรือว่าฉายานนท์ไม้เลื้อยอายุ 33 ปีนะฮะเขาค่อนข้างมีชื่อเสียงในท้องถิ่นนะครับและพยายามที่จะไปห้าม ทับ ระหว่างนายธนกฤษกับกลุ่มวัยรุ่นในสถานบันเทิง หลังจากนั้นเองปุ๊บนะครับปรากฏว่าพอไปห้ามก็เลยมีการโดนทางด้านของนนท์ไม้เลื้อยชกกลับมาฮะแล้วมีการชกสวนกลับสุดท้ายมีคนไปห้ามอีกระลอกหนึ่งทั้งสองคนก็แยกย้ายกันออกไปนะครับแต่มือปืนคือนายธนกฤษออกไปจากร้านไปเอาปืนฮะจากในรถแล้วก็เดินกลับมาเข้ามาที่หน้าร้านพอมาที่หน้าร้านปุ๊บไปเจอนนท์ไม้เลื้อยฮะและธนกฤษอ้างอย่างนี้นะเจอนนท์ไม้เลื้อยเข้าไปเคลียร์อีกรอบ